ไฮไลท์ครับมือนี้ครับใหญ่สุดของบ่อ
เพิ่นอ่านนะครับพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งซิไปเบิ่งครับตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่เลยครับอ้าว
ธรรมชาติเลยเด้อครับนี่ครับเอา
นี่ฮะอืม
จัด
เมื่อยแล้วครับ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้กลับมาพอครับผมอีกคือเก่าครับบ่าวแท่นอิสานส้มแบ้ในช่องอิสานส้มแบ้ครับ ตึกแหครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบสมัยเก่าครับบ่าวต้นโบกมือนะครับพลทหารโบกมือนะครับ
ครับมันหมายครับพี่น้องครับกำลัง
นี่นะครับ เอ้ามันพี่น้องเมืองผมวานจักบาทนะครับ
ลงแขกันครับยางอ้อมเซเว่ไปคนละฟังไปยัง
เอาเด้อมาเด้อครับพี่น้องมา
กลางรถตกป่า
เล่นน้ำหนาวหนาวๆน้ำกันครับผมแม่นเล่นน้ำร้อนๆนะครับเล่นน้ำหนาวหนาวๆไฟไฟไฟ
ฮะ
เบิ่งอ่ะไฟ
เอาลงมา
ไฟไฟไฟ
เพลงไหน
เอาแล้วปะนี่แม่แม่นออกอีกก็บ่ไฟแห้งปะนี่
อยู่หันละวะน้ำไฟถามอ่ะ
มันนี่แหละจอกแหนเต็มอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้องไฟครับ ไฟไฟใหม่แหเมื่อกี้ ไฟใหม่แหครับ โอ้โหแหนเอาเลยว่าใส่เลยครับ ผมมาลงให้เบิ้ง
ลาก
ว้าพอว่าลงไฟว่าออกแห่เลยออกที่หลี
กลางนี่วะ
เรากูทางมานะ
อยู่อยู่อยู่
เอ้ยโดดโซ่เห็นว่าหันดิ
ออกจอยต่ำพออีกที
เอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าคิดเห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอย ใจลอยใส่สองพวงแก้ม ใจลอยใส่สองพวงแก้ม ได้แต่แนมแล้วมันละยายแก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจ
หลังจากที่เราตึกแหแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกลางทวงหน้าครับ กินเข่าวได้ป่ะนี่โอ้แมนกินปิ้งปลาครับเบิ้งครับโอ้แมนกินเข่าวครับกินปิ้งปลาครับกำลังงามๆเลยพี่น้องโอ้ยไม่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 
ทาง ทางสีไม่อยู่วะ
โอ้ยเบิ้งครับ
มีฟืนบ่ล่ะเอา
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเอ้ย
คู่ยังไงเนี่ยคู่ยังไงเนี่ย
อืม
คู่ยังไง
กับบรรยากาศด้วยครับนี่เอาให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับ
เอามาใส่ปลาฉันพูดนะ
อ่ะมาต้น
ครับ สวัสดีครับผม
เอ อ
กำลังมา
อ่ามาพี่ลามาพี่
มาตึกป่ามาตึกโอ้ยเนาะจะว่าจังไหนเนาะ
ก่อนให้
ตอนนี้ตึกแล้วแล้ว
ครับผมกำลังขึ้นมาหนาวแห้งครับตอนนี้ลุยในหนองกันขึ้นมาแล้วนี่กำลังมาสะกันอยู่ครับข้างเทิงนะครับบรรยากาศดีๆต้องแรงหนาว
อืม หนาวแห้งครับ
อืมเผาปลาพี่
แห้ง
กินโซ่กินโซ่จะค่ำนะครับ
น้อง
เอา
โอ้ยคักฮ้อนๆนี่พี่น้องเอ้ยโอ้
อืม
เออครับเบิ้งเบิ้งเจียวนะครับ
อื
หอน
กับบรรยากาศการกินจีปลาหลัง
มุม
เอาเอา
ขางคู่สาเลยครับนี่ครับ
อืม
ปลาจอย
มาหนังแค่ปอหิมาปอปอหิมา
แล้วก็นี่ครับ เยี่ยม
มันมันกินนั่นมันกินแหนมันกินแหนมันกิน
หนัง
อืม
ผักไหม
ขมลำลำมาเนี่ยจังสิ
นี่แหละครับ ผมอำลำเลยของแท้เลยนี่
อื้อหือบ่าวต้นกินโซ่จังไงเด้อครับเด้อนั่นไงขี่ตะเวนเห็นบ่พี่น้องเบิ่งครับ
ยังจัง
กับบรรยากาศ
โอ้ยมันบอก
ตอนว่านเหียแล้วครับ ก็ได้ปลานิดหน้อยครับ หนาวครับ อาจจะได้บ่ค่อยหลายปานใดเนาะแต่กับพ่อได้จี
อืม
เห็นบ่บ่าวต้น
ครับผม
อืมอืม
พ่อได้กินพ่อได้กินพ่อได้บรรยากาศดีๆครับนั่นที่ปีหนมา
อืม
บรรยากาศหลัง
เยี่ยมมาเยี่ยม
หลังปีใหม่จักวันที่ห้าที่หก
อ่ะจำ
อืม
อืมประมาณนี้
จำมึงจำ
มันไหลมันไหลไหล
จำเจ้าเบ๊ะๆเหมือนกันนะ
อืม
ปึ๊บ
นี่ พี่น้องเออ
อ
เออืเอาเอา
ม
อืม
เออ
หลากหลาย
เอาบ่าวต้นข้ามเข่า
คักหลาย
เอามาต้นอันอันป่ายางนะปลากระเดินนะ
บ่าวต้นเนาะ จำปึ๊บ เดี๋ยวเอา
สุกแล้วนะ
เออเฮ
เอามาเลย้
ยนี่แหละครับเขาเอ่นว่ากิน
เอามาลาม
อืม
กินข้าวปลาของเทียนั่นนี่
ของแซ่บของแซ่บ
อืม
ของเทียครับเบิ้งให้เบิ้งบรรยากาศ
กินพร้อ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 นเมา
เออตัวทั้งเครื่องน้ำซุปเลยนะ
อืม
ทอดได้แล้ว
นี่ครับ
กระเดินนะ
พี่น้องบ้านหน้าขามของเฮาด้วยครับนี่ครับ
ปลาขาวน้ำซุปเลยนะที่ขมนั่นเนาะมันใช่ให้เขา
อยู่บ้านหน้าขามด้วยครับ พี่น้อง
เออไม่ให้ชงไหมเฮ้ย
เมนูสุดท้ายอูดหนูวะเนี่ย
อืม
คือทองตัวน้ำมันสุก
ให้เบิ้งบรรยากาศด้วยครับอ้าลูกสาวก็มาครับ
ปลาขาวน่ะสุกแล้วปลาขาวนั่นน่ะ
จ๊ะเอ๋
แซ่บไปเลยเฮ้ยมันได้บาทนี่มึงเลย
ปลาคอ
อหย่างเดียวนี่
ฮะนี่เลยหมอนี่เลยแบบสุกๆกำลังพอดีไป
หาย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 
เอาเอาเอา
ทำมาแม่
หายหายเอา
อันหักอะไรจะไหมน่ะ
เอานี่
เอา
ว้าโถ
ไอทวนทวนเลยวะเนี่ยโอ้
อำลำเลยไหม
ขมลามแสบเอาเอาปอต้น
หอนหอน
เอ้ย เอา
ตัวสุกแล้ว
ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับโอ้ยเห็นเบิ่งกินไก่ผมก็แสบน้ำแหละครับ
กลางหลายละเลย
คักคัก
อื้อคักขนาดครับ
สุดยอดเลย
ช่วงนี้แหละช่วงนี้เป็นช่วงที่สุดยอดแล้วครับ ตอนจี้ปลานี่นะครับ
ตัวนี้แซ่บเลยตัวนี้
แดกต้ม
ขมขมอำลำเลย
แดกลมลมตก
อันใด
ขมพี่ป่านี่นะ
อืม
ตอนขี้บ่คอดึกแล้วมันยันโอ้ครับ
อืม
เอาติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ข่าวผมมาลำเลยไหม
เบิ่งครับว่าต้นบอกว่าบองเขียวเขียวๆโอ้ยเหี่ยหมดแล้วแหละให้ล่ะ
อืมพอดีเลยนะพอดีนะ
นี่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 
หอนหอนๆนะฮะต้องเอาตะเล็กปิ่งกัน
นี่ครับ
นี่แหละนี่
หน่อย
เบิ่งครับ
แหละนี่แหละ
อืม
งานงานดีครับผมงานดีเลย
จำจำ
อีกผมตั้งหน่อยนึง
งานคักเลย
จำจังไหมครับ
โอ้ย
เนยกินครับ
กลางเลย
ลำลำครับ
เอา
อื้อหือ
พอถือกระหูก็น้ำเชื่อเยอะก็ได้เนาะ
นี่นี่มีมี
ขีตะเวนกำลังกินตกดินนี่เริ่มพี่น้องเนาะ
เอาเอาเอา
โอ้ย
เอา
นี่ครับมา
เอา
อืม
เอา
มากันเถอะ
กินน้ำกันจะข้าวหนึ่งก่อนเด้อครับเด้อ
อืมบ่ทันเอาแหขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยเลยอยู่ดังหนึงอยู่แห
บรรยากาศดีมากเลยครับ
มักแซ่มักแซ่มักแซ่
รอบ
มกต้มอะ
ครับ
ๆอืม
เครื่องทอดรอบๆขัง
นี่ครับบาวล่ามกำลังกีอยู่ทั้งคุณอืมนี่ครับเออสองนิ้วสู้สองนิ้วสู้ปากคอใหญ่แน่จักบาทเอาปากคอใหญ่ครับ
สองตัว
เมียนทำเลย สองตัวครับ
อำลำอำลำแห้งครับ
เอ้ยเขาไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube เด้อมันจะเป็นยังไง
ไงไงจังใดก็เทียบให้เขาเบิ่งในที่สอนลำ
ตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
อืมธรรมชาติครับบอกกันมวนเฮฮาปาร์ตี้ครับ
อืม อืมครับ
อืมกินแหน่ไหมเดี๋ยวอำลำ
ผมบ้านบ้าน
มันมานี่ดีตัวพี่น้อง
ๆมือหอนเฮือนบ่แซ่บปานใดดอก
ไม่เอาเฮียนเนี่ย
อยู่ทงหน้ามันแซ่บ
เออ อืม
อืม
สุดยอดครับมื้อนี้
จับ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 
สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บข้างหลาย
อืมเอาเอาต้นบกบกนี่จักบาทมั้งนะ
ครับผม ขอบวกยังไงก่อนกินอันปิ้งปลาครับผมแก้หนาว
แก้หนาว แล้วก็แก้เมื่อยน้ำ
แล้วก็แก้เมื่อยน้ำครับมื้อนี้เอาเมื่อยแล้วครับ
อ้าว จัด อื้อหือ
เรื่องราวมีเฮาสองคน
เรื่องครับหน้าตาเพิ่นเอ้ย
ปาดโถโถโถ
อืมกินเข้าไปแล้วมีห้าพร้อมเลยครับ
ครับผมไฮไลท์ครับมื้อนี้ครับใหญ่สุดของบ่อ
เพิ่นอันนี้ยัง
ใหญ่สุดของบ่อประสันมา
ปลาข้อนี่คือมือนี้ไหมครับใหญ่สุดป่ะครับนี่
ใหญ่สุดของบ่อแล้วครับ
โอ้โห
กำมาจาก
ของแซ่บของแซ่บโซ่นะของแซ่บนะ
กำข้อขึ้นมานะครับ
อืม
น
เดี๋ยวี่เดี๋ยวมาต้นสิกิน
แหละ
ขี่ปลา
โซ่จะค่ำสองค่ำ
เดี๋ยวได้ให้มันเย็นจังหน่อยก่อน
ขี่ปลา
จะว่ากระได
อืม
ทำครับเนาะให้มันเย็นจังหน่อยก่อน
อืม
ตอนนี้ออกมาจากเตาร้อนๆนะครับ
ครับผม
กำลังแบบยังร้อนๆเลยแบบ
อืม
เนี่ยครับ
ทำ
ย่างแบบอุ่นๆโอ้ยอุ่นๆตัวห่อนห่อนตัว ใส่แป้วเข้าไปน้ำทั้งนั้น
เปิดอืมก่อน
ครับผม
อื้อหื
นี่แหละตัวใหญ่ๆฮะนี่
อตัวนี้
เมนูครับ ตัวเด็ดสุดแล้วครับในในใน
ตัวนี้คือว่าที่ที่เด็ดเลยเนาะตัวนี้นะครับ
ที่เด็ดครับที่เด็ดในหนองเลยเนี่ยมันอาจจะมีที่เด็ดกว่านี้อยู่
อืม
แต่มันคัน
หนูบัด
มามาต้นเพิ่นเพิ่นจับขึ้นมาเองเลยนะครับ
คอมันขึ้นมาบ่ได้
ตัวนี้คืออย่าง
โอ้มันคันคอขึ้นมาบ่ได้นี่
ก็สิให้เพิ่นกิน กินให้พี่น้องเบิ่งจักคำสองคำเนาะครับเนาะ
รู้สึก สงสัยจะเป็นแม่พญาเพิ่นแหละตัวนี้
เอา
คันคอเพิ่นเอ้าโอเคครับ
เอาต้น จัด
เอาเจ้าหน้าครับจัด
กี่โพนก็ได้เอา
เอาคลิปมานี่เอาเอาเอาเลยบ่มันฮ้อน
เอาแกะเลย
มันฮ้อน
หักคอเฮ้ยหักคอ
มันฮ้อน มันฮ้อนมันเป็นหยัง
อืม
กินบ่ได้
ฮะ
ก่อน
ใส่อ่อนๆเลยครับให้ปาก
ว้าย
จังสี่เลยนะ
กินบ่ได้ มันฮ้อนแห้งมันเนี่ย
โอ้โหบังแกะออกครับ
โอ้ยเบิ่งหนังเบิ่งหนังพูดน่ะ
ไอ้ทวนๆเอาถอดไว้โอ้โหบังครับพี่น้องเอ้ย
อายมันทวนทวนทวนอยู่น่ะ ลองหาเบิ่งตื้อล่ะ
ต้องไปตัดเสียงเอาน้ำมัน
พูดน่ะ
อื้อหื
บาดโถโถ
อ
มึงใส่มันโอ้
เป็นตาแซ่บ
ย
นั่นละมองแซ่บเบ้อ
อีหลีเนาะ
มันฮ้อนยำบ่ได้ เอาวางเอา
ที่เด็ดที่เด็ด
ให้คนเดียว
เป็นคือจังอัน
เอาจังก่อน เอาไปก่อนไล่ไปก่อน
เขาเห็นว่าแซ่บสุดเลยใน
อืม
ในการกินปลา
ครับผม
ขังบัวสิเนาะครับเนาะ
ครับ
กันใดบรรยากาศจังซี่กับการกินจังซี่ก็โอ้ยเสียบอีหลีเด้อพี่น้อง ว่าต้นว่ากินหยังก็เสียบเพิ่นนะว่า
อิหยังกะคัก
อืมเบิ่งจังล่ะครับ
อิหยังกะคัก
กับขี่ตะเวนกำลังสิตก
นะครับ
อื้อ
อิหยังกะคักช่วงนี้
เอาจักคำเตือนหัวเลย
เอาตัวใหญ่ขอขอมองมันเย็นๆก็ได้ไงกิน
เอาสนายครับ
ไงกินพุ่งไม่กระจังแล้วแล้วนี่
เออเอามาต้น
เดี๋ยวเขาโรงพยาบาลมาแล้วนี่
จักคำเอา
เอายังได้ท่าเด้อ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมให้ซิมให้เบิ้งซิมให้เบิ้งครับตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่เลยครับอ้าว
นี่ครับกินแบบธรรมชาตินะครับพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเลยเลยครับนี่ครับเอา
นี่ฮะอืมอืม
อืม
อืมหนังมาเจอมั้ย
อืมกินหยังกระเสียบบ่ต้นว่า
เย็นเลยเฮ้ยเย็นแล้ว
อืม
จับบ่จับบ่
อืมข้ามเข้ากับธรรมชาติอีหลีครับ พี่น้อง
ธรรมชาติธรรมชาติ
บ่ต้องปั้นดอกเรียบร้อย
อืม
มาต้องปั่นครับอ่าต้องบนเอากินโซ่จะข้ามเนี้ยโซ่จะข้ามเนี้ย
เอา ทุกคนเอา
โอ้ยคือ
เอามามา มาแม่
ลองมา
มันห่อนนะว่ามันกินยากว่าเนาะโอ้
เออ
เอาบาบาลัม
เบิ่งพุ่นน่ะ
ใส่บาทนะ
อายตวดๆอยู่โอ้
นี่ครับ โอ้ย พี่น้อง
เสียบคือ
โอ้ตัวแรก
บ้านเฮา
เก่าแล้วแหละ
แซ่บเลยป่า
อืม
อืม
พี่มา
จุดเลย
เอาจะข้ามมานะ
เสียบทุกตัว
อ่าจำ
ว่าแต่จี้
เอาห่อนๆโอ้ยห่อน
เอา
มาใจจะครับเอา
ห่อนเว้ย
ตัวแรกน่ะแซ่บแล้ว
เอ้ยเสียบอีหลีคือเพิ่นว่า
บ่คักบ่ดีมันบ่แซ่บเลย
เหลือมอิ่มเลย
เอา
เออพี่มาเลยๆบ่คือ
เอาพักหน่อยก่อน
ให้
เลย
ไปเถอะเอาจะข้ามแน่เอาหน่อย
แรกโอ้ยสุดยอดครับ
เอากินโพนนะก็ได้นะผู้รักผู้ใหญ่
ว้า
อืม
บ่บ่บ่มันหอนอยู่
นี่ครับ โอ้ย
อืม
เบิ่งให้พ่อถอครับ
เนาะ
ที่มัน
อ
เอ้อ
อืมื
ม
นี่ครับเออ
แซ่บไปดิ
ครับ
นั่นโอ้
งานโอ้
ย
ยจังเลย
พอเท่านี่ย้องบ่ขึ้นเลยเอาขี้มันขี้มัน
อย่าพอ
เรามาขึ้นโอ้ยจังยังหัวเนี่ย
กับบรรยากาศด้วยครับพี่น้องเป็นธรรมชาติบรรยากาศแบบ
แต่ธรรมชาติไปเรื่อยๆครับ
กินอืมอืม
อืมน้ำจะติดแต่แต่
นะ มาต้นใส่อีก
ธรรมชาติ
จะมีน้องฮูกเอ้ย
ใส่อีกครับเออ
โอ้ยนี่นกฮูกน้ำ
เอาเอา
อืม
นี่นกฮูกน้ำ
ครับหวาน
อืม แซ่บ
นกฮูกมันมัน
หวานนะครับหวาน
วันนี้
หวานแห้ง
นี่นกฮูกอีหลีบอกนกฮูก
อ่ะมาต้น จังได้กะอย่าลืมกด
ติดตาม
ครับการจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด skip กด subscribe ยับ <laughs> จับยังล่ะ
กดกระดิ่งให้ช่องอีสานสมแบ
กดกระดิ่งกดอิหยังก็ได้ครับกดลงไปรวดเนี่ยพยายามหาคนหาอะไรก็กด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 ครับ
อืม ครับ
ประทัดประท่านขอโทษประท่านอภัยเด้อเดี๋ยวมาหา
ครับผม
เยสิวานะครับ
ปลาสีใดประมาณซ้ำนี้นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งครับได้บนหลายครับ แต่ก็ถือว่าได้นะครับ มีปลาสลิดปลาคอ
ยีนี่นี่คลิป
นี่ครับปลาสลิดปลาคอเด้อพี่น้อง
นกฮูกบอก
นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่า
พอได้อยู่ได้กิน
หมาน พอได้อยู่ได้กินนะครับมื้อนี้
ช่องเอาเดี๋ยวนะครับอ่าจะได้ก็ฝากช่องอืมอีสานส้มแบ้
ครับ
ไว้น้ำด้วยนะครับพี่น้องเอ้ยในอ้อมอกอ้อมใจ
ครับผม
ก็ที่ได้สร้างคอนเทนต์สร้างคลิปสร้างหยังไปเรื่อยๆมัน
พระเอกหมอลำเลย บ่บ่นบ่บ่บ่
พี่น้องที่อยู่ทางไกลทางไกลอยู่เมืองนอก
มีเวลา
อยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่บ่องใดส่วนใดของโลกก็แต่เห็นบรรยากาศที่คิดฮอดบ้านกัน
มุมทุกแก่ทุกมุมทุกแก่
เขามาเบิ่งช่องอีสานสมแบบนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศจังสี่นะครับ
ธรรมชาติบ้า
เออบรรยากาศในการตึกแหหายิ่งหนูหาหยังเนาะบาต้นเนาะ
ยางมาเรื่อยๆบัด บ่จอยเลยบาดนี้
นี่ครับ
ตัวแรกแซ่บบ่ดี
จากในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ่าวแท่นอีสานสมเบะเอา
ครับผม ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
เอาบ๊ายบายนะ
ครับผม ครับผม
บ๊ายบายแล้วครับ
บายบาย
บ๊ายบายแล้วครับ ไปแล้วครับ
แซ่บหลาย
อืม